สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามดาวจนสตาร์ลาวประตูชัย มื้อเช้านี่เป็นจั่งใด คือดาวจนสตาร์ก็ได้สองรูดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยก็สองแตกสามรูดได้ห้า ของลาวประตูชัยแตกตรงๆ สอง สะรูดอีกสามเป็นห้าเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ลงวันที่ผิดพี่น้องเอ้ย น่าสิเป็นบ่ลงวันที่ 18 ลงวันที่ 17 ขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้บ่ผิดดอก ของวันที่ 18 ละพี่น้อง ของมื้อเช้านี่ ของมื้อนี้วันที่ 18 เพียงลงวันที่ 17 เนาะ แล้วจนสตาร์กะเขารูดหกพี่น้อง แต่ได้สอง ได้บนล่างเลย ได้สองเด้งพี่น้อง ได้ 86 ได้ 61 ลาวประตูชัย วิ่งรูดสามกับสี่ เข้าเจาะตรงๆ พี่น้อง สามสี่เลยแตก เขารูดอีก คันผู้ใดรูดก็ได้ทั้งแตกทั้งรูดนะพี่น้องเนาะ แตกรูด ลาวประตูชัย ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพเขารูด เขารูดเจ็ดได้ 07 พี่น้อง ประชาชนลาว แตกรูดอีกพี่น้อง รูดสามได้ 03 ตัวเจาะ 67 ตรงๆ พี่น้อง สองแตกสองเนาะพี่น้อง รูดสาม ลาวเอกตาหลุด เอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ 19 ของมื้ออื่นพี่น้อง ของมื้ออื่น วันนี้ลงวันที่บ่ผิดดอก เป็นนำลงวันที่ผิดบ่ คือแตกคักแต่มื้ออื่น เอาคักๆ อีกเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 19 ดาวโจรสตาร์จับคู่วันที่ 19 มิถุนา 2567 จับคู่ 67 70 34 วิ่ง 67 67 วิ่ง วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 70 34 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาวประตูชัย ประตูชัย จับคู่ 97 50 57 วิ่ง 97 วิ่ง 97 97 วิ่ง กลม 97 รอง 50 รอง 57 ลาวสันติภาพ ภาพ สันติภาพ จับคู่ 60 70 80 วิ่ง 60 วิ่ง 60 กลม 60 รอง 70 รอง 80 คู่วิ่งเด่น 0 รอง 6 ประชาชนลาว ชนลาว จับคู่ 45 01 65 วิ่ง วิ่ง 4 5 4 วิ่ง 5 กลม 45 รอง 01 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 4 ลาวเอ็กต้า เอ้า จุดสีแดง ลาว เอ็กต้า จับคู่ 23 67 56 56 วิ่ง 23 วิ่ง 2 กับ 3 กลม 2 กับ 3 รอง 6 กับ 7 5 กับ 6 รอง 67 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 3 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ให้มีผู้ติดตามหลายๆ นะ ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อ พอได้ยอดแชร์ยอดไลค์นำเพิ่นนะ ช่องน้อยๆ ปู่นั่งขีดนั่งเขียนให้เบิ่งซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ เห็นอกเห็นใจ ให้กำลังใจปู่นำ ดาวโจนส์สตาร์ วันที่ 19 มิถุนายน 2567 จับคู่ 67 70 34 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 70 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาวประตูชัย 97 50 57 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 50 รอง 57 คู่เด่น เด่น 9 รอง 7 ลาวสันติภาพ 60 70 80 วิ่ง 60 กลมเด่น 60 รอง 70 80 คู่วิ่งเก่ง เด่น 0 รอง 6 ประชาชนลาว 45 01 65 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 01 รอง 65 คู่เก่ง เด่น 5 รอง 4 คู่วิ่ง ลาวเอ็กต้า 23 67 56 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 67 รอง 56 วิ่งคู่เด่น เด่น 2 รอง 3 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกคู่ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวย เงินนองทองไหลเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกคู่ทุกคน พ้อกันใหม่ชุดต่อไปพี่น้อง รอบต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี